นพพล แสงคำ หรือที่รู้จักกันดีในวงการสนุกเกอร์ว่าหมู ปากน้ำ เป็นนักสนุกเกอร์อาชีพชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่ง ประวัติส่วนตัวและเส้นทางอาชีพ ชื่อ นพพล แสงคำ ฉายา หมู ปากน้ำ ภูมิลำเนา สมุทรปราการ จุดเด่น สไตล์การเล่นที่สุขุมเกินอายุ และเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ จุดเริ่มต้น นพพลเริ่มต้นเส้นทางสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุยังน้อย และได้สร้างชื่อในวงการสอยคิวตั้งแต่วัยเยาว์ ผลงานและเกียรติประวัติที่สำคัญ แชมป์เยาวชนโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประเทศอิหร่าน แชมป์เยาวชนเอเชีย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประเทศอินเดีย เข้าร่วมการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพโลก หรือ เวิลด์ ทัวร์ นพพล แสงคำได้เทิร์นโปร หรือเป็นนักสนุกเกอร์อาชีพ สอง ครั้ง โดยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และกลับมาเทิร์นโปรอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ทำประวัติศาสตร์แทงแม็กซิมัมเบรกหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม นพพลสร้างความตกตะลึงให้กับวงการสนุกเกอร์โลก ด้วยการทำแม็กซิมัมเบรกใส่แชมป์โลกในบางรายการ ผ่านเข้ารอบ Crucible Theatre นพพลเป็นนักสนุกเกอร์ไทยคนที่ สี่ ที่สามารถผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย ในรายการสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ Crucible Theatre ประเทศอังกฤษได้สำเร็จ โค่นแชมป์โลก เขามีผลงานที่น่าประทับใจหลายครั้ง ในการเอาชนะอดีตแชมป์โลกหลายคน เช่น ชอน เมอร์ฟี่ เคน ดอเฮอร์ตี้ และมาร์ค วิลเลียมส์ ผลงานในรายการต่างๆ นพพลมีผลงานที่ดีในหลายรายการ เช่น เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายรายการ China Open รองแชมป์รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบสาม เข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายในศึก World Grand Prix แชมป์รายการ Thailand Ranking เหตุการณ์ที่น่าสนใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นพพลเคยประสบปัญหาไม้คิวส่วนตัวหาย ระหว่างเดินทางไปแข่งขันรายการ Northern Ireland Open แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากชอนเมอร์ฟี่ นักสนุกเกอร์ชาวอังกฤษ ที่ให้ยืมไม้คิวทำให้เขาสามารถแข่งขัน และเอาชนะเพื่อนร่วมชาติอย่าง F นครนายกได้สำเร็จ นพพล แสงคำ ถือเป็นนักสนุกเกอร์สายนักสู้ที่มีความมุ่งมั่น และได้พิสูจน์ตัวเองในวงการสนุกเกอร์ระดับโลกแล้วว่า เขาสามารถสู้กับนักสอยคิวระดับท็อปได้